ก็ดำเนินการต่อนะครับอันนี้อยู่บนเราอยู่ตึกข้างๆกัน นั้นเป็น Chief Engineer เป็นหัวหน้าวิศวกรเลยของทีมงานนานาชาติที่เข้ามาเก่งมากนะโห นี่ขนาดเป็นวิศวกรใหญ่เลยเขาต้องบินเขาต้องปีนไปดู จุดต่างๆว่าตรงไหนเป็นจุดอ่อนยังไงแล้วก็มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะเก่งข้างล่างก็สองคนคนนี้เป็นนายพันตรีเลย ที่ทีมงานเราอันนี้น่าจะเป็นการนำร่างอันนี้ผู้เสียชีวิตออกนะ เนี่ยเห็นว่าไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยนี่คือซากปรักหักพังที่อยู่นะ เรามาอยู่ที่ข้างๆตึกข้างๆก็เพื่อนี่ยังไม่อะไรเพื่อให้เห็นว่างานมันไม่ใช่ง่ายนะมันต้องคอยเป็นดูชิ้นส่วนของโครงสร้างแต่ละชิ้นที่หักอยู่นะนี่คือตัวกำแพง นะมันไม่ได้ง่ายๆเลยแล้วการขึ้นเนี่ยต้องเหมือนปีนเขาเลยฮะต้องมีเชือกลากเนี่ยเชือกโรยมา แล้วก็ปีนขึ้นมา อันนี้มีตรงนี้มีร่างผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งท่านนะเดี๋ยวจะออกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ช่วยกันแล้ว ก็จะมีส่วนที่อันนี้คือ ทีมต่างชาติก็มา ดูจุดต่างๆช่องต่างๆนะ ด้านล่างก็มีคน ฝั่งนู้นก็มีทางสุนัขมีโรบอทเข้ามา มีจารย์ธเนศจากวสทอยู่ตรงนี้เป็นตึกที่อยู่ข้างๆกัน นี่คืออาคารที่ส่วนที่เชื่อมต่อกันนะ ที่ติดอาคารนะ จริงแล้วเรามาก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเขานะเรามาสังเกตการแต่ว่าจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าอนาคต ต้องเตรียมอะไรเพิ่ม อันนี้ก็ตรงนี้มีร่างผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งท่านนะครับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาออกก่อน แล้วก็มีเตรียมตัวอุปกรณ์ แต่ที่เหลือก็ต้องลุยต่อไปก็มีทั้งสองส่วนนะส่วนที่ ด้านล่างนี่ก็มีหุ่นยนต์กับมีเคนายที่ ดำเนินการอยู่ อาคารที่ติดกันเป็นอาคารเตี้ยไม่มีผลกระทบอะไร อันนี้ไม่ได้มาจะมายุ่งอะไรนะแล้วก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าอยากให้เห็นว่าการทำงานมัน ดำเนินการต่อแล้วก็มันก็ไม่ได้ง่ายมันต้องค่อยๆ ตรวจสอบทีละช่องทีละปล่อง คนทำงานก็มีความอันตรายนะ นี่บอกอันนี้คือหัวหน้าวิศวกรอันนี้เป็นนายพันตรีเลย ของทีมนานาชาติปีนเก่งมาก อันนี้ข้างล่างเป็นทีม robot กับทีมสุนัข ทีม K9 เนาะ ก็พยายามไม่มีการเลิกพยายามลุยเต็มที่นะครับแล้วก็ อันนั้นเป็นทีม สุนัข อยู่ด้านล่าง ก็มีหมาบีเกิลตัวหนึ่งแล้วก็มี robot ที่จะเข้าไปมันก็พยายามเปิดหน้างานให้กว้างที่สุด อันนี้เป็นโซน B โซน C นี่คือปล่องลิฟต์นะก็ อันนี้ถ้าไปดูว่าจะให้เห็นว่ากิจกรรมก็ดำเนินการต่อแต่ที่เรียนว่ามันไม่ได้ง่ายเพราะว่ามันมีความสลับซับซ้อนนะมีคนถามว่าทำไมไม่ยกออกเลย ยกไม่ได้ง่ายนะดูแต่ละชิ้นนะ แล้วมีความผูกพันต่อเนื่องเอายกอย่างเช่นถ้าเราดู shear wall ตัวเนี้ย ผนังตัวเนี้ยถามว่าจะยกออกไงเหล็กทั้งหมดยังอยู่เลย ยังเชื่อมอยู่กับด้านล่างเพราะถ้าเกิดจะยกออกก็ต้องตัดเหล็ก นะมันก็มีความละเอียดอ่อนอยู่นะครับมันก็จะเห็นว่า มันการทำไม่ได้ง่ายนะเราต้องค่อยเป็นค่อยไปก็เราต้องให้กำลังใจผู้ที่ทำงานเราเองไม่รู้เรื่องหรอกผมก็มานั่ง observe สังเกตการแล้วก็ดูว่า อันนั้นคือน้อง K9 ที่เป็นบีเกิลนะน่ารักดี เห็นไหมบีเกิลมันก็มาช่วยดม อันนี้เป็นทีมงานกทมนะอยู่ด้านล่างแล้วเปิดหน้างานหลายอันนะก็พยายาม นี่ครับ นะมันก็ต้องบอกว่าทำงานเต็มที่แล้วคนที่ต่อว่าทีมงานว่าทำงานช้าก็ขอให้เข้าใจสถานะหน้างานนะว่ามันไม่ได้ง่ายนะ อย่างนี้ถามว่าเราจะยกไอ้ลิฟต์คอทั้งอันนี้ออกยังไง นี่อยู่กลาง สมรภูมิเลยนะตรงนี้ แล้วคนที่ขึ้นไปก็เนี่ยเหมือนกับปีนเขาขึ้นเลยนะก็มีเชือกโรย ปีนขึ้นกันฮะ มันก็ขอให้เข้าใจผู้คนทำงานด้วยว่าไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายก็ แต่ละจุดเราก็พยายามดูตามโพรงต่างๆนะ พยายามเข้าไปดูตามซอกตามโพรงที่มีโอกาสนะ ครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ไปขอกำลังใจให้ทีมงานครับนะว่างานมันยากนะแล้วก็ไม่ใช่งานปกติที่เราเจอทุกวัน น้องบีเกิลหาอะไรนี่ลูก มีทีมหุ่นยนต์ด้วยอันนี้คือทีมหุ่นยนต์นะที่เข้าไปตรวจตามซอกตามโพรงต่างๆ แล้วก็เปิดหน้างานหลายจุดนะข้างล่างก็รื้อกันไป ข้างบนก็ค่อยๆทยอย นะ มันจุดสเกลมันใหญ่นะแล้วก็มัน นะก็ให้กำลังใจทุกคนนะผมเองไม่ได้ความรู้หรอกเราก็แต่เราเป็นผู้บัญชาการ เราก็ต้องมาดูสถานการณ์แล้วก็ดูว่าเขาขาดเหลืออะไรบ้างนะ แล้วก็ทีมนานาชาติก็เข้มแข็งนะเก่ง พอถึงเขาลุยเลยพิเคราะห์ ปีน ลุยหาช่องเนี่ยคนที่บอกคนนี้ คนนี้คือหัวหน้าใหญ่ chief engineer เขาเลยคนที่เราเห็นอยู่นี้ ผมไม่ได้ทำอะไรนะผมไม่ได้สุดยอดเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมยืนอยู่ข้างนอก สังเกตการนะแล้วก็ให้ความช่วยเหลือ ก็แค่อยากจะถ่ายทอดความยากลำบากนะว่าไม่ได้ง่ายเพราะฉะนั้นจะบอกว่าทำไมไม่ทำเร็วๆ โอ้มัน ก็ต้องคำนึงถึงคนที่ ติดค้างด้วยแล้วคนที่ทำงานอยู่ด้วยนะครับ นะ ก็เป็นห่วงกันทุกคนแหละเพราะว่าเนี่ยจะขึ้นมาทีสะดุดทีก็อาจจะตายได้เลยนะถ้าเกิดสะดุดแค่สะดุดขาตัวเองเนี่ย ตกมาเป็นสิบสิบเมตรได้เลย นะก็ต้องระวังเหมือนกัน ครับ แต่ก็มีหลายทีมนะเปิดหน้างานหลายทีมนะโอเคก็เราอยู่อีกตึกหนึ่งที่ตึกติดกันแต่ไม่นี่เป็นตึกจอดรถมั้งตรงนี้ก็เป็นจุดที่เหมือนกับเชื่อมกับตัวอาคารหลักแต่ว่าก็พังแต่ตึกจอดรถไม่พังเพราะมันเตี้ยเสาเสริมก็ยังอยู่ดีฮะไม่เป็นปัญหาอะไรนะ ก็ วันนี้ก็เราจะอยู่แล้วที่นี่นานหน่อยจะได้สังเกตการณ์ต่างๆมันผ่าน 72 ชั่วโมงมาแล้วนะแต่ว่าก็ถือว่าก็ลุยต่อนะครับไม่เป็นไร ทำเต็มที่ดูสเกลดิคนกับตึกที่มันพังลงมามัน ใหญ่มากนะ โอเคครับ อ่ะประมาณนี้นะก็ไม่ได้ว่าจะโชว์อะไรแต่ว่าให้เห็นว่าทำงานไม่ได้ง่ายชิ้นส่วนแต่ละชิ้นมันใหญ่ไม่ใช่ว่าจะยกทีก็ต้องคำนวณเลยว่าไอ้ชิ้นนี้หนักกี่ตัน ชิ้นนี้ถ้าให้คำนวณใช่ไหม10 เมตรคูณ4 เมตร40 เมตร ผมว่าประมาณ100 ตันอ่ะชิ้นนี้แค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ เครนเราก็เตรียมไว้แหละแต่ว่าจะยก ไหวไหมต้องย่อยออกไหม ต้องคำนวณละเอียดครับ ไม่เป็นไรหรอกก็แล้วแต่คนฮะเราอย่าไปว่ากันนะทุกคนก็มีสิทธิ์ให้ความเห็น เราก็ทำให้ดีที่สุดก็อย่าไปทะเลาะกันเรื่องนี้นะ มีเรื่องที่ต้องทำอีกกันอีกเยอะ ครับโอเคนะก็ประมาณนี้แหละ โอเคครับถ้ามีอะไรคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบนะโอเคครับ